With a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive. Tonight. Sometimes to win, you've got to sin. Don't mean I'm not a believer. And Major Tom will sing.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Dr. Ta ติ๊งโหน่ง Television นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการบวกลบเศษส่วนแบบง่ายๆ เอ้ยง่ายๆ ถูกแล้วครับ นี่นะครับ โจทย์ในวันนี้นะครับ ก็คือ เศษสามส่วนแปดนะครับแปดนะครับ ลบกับ เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับผม โจทย์ในวันนี้ครับตีกรอบไว้ก่อนเลยนะ ถ้าจำไม่ได้ก็จดเอานะครับไม่ใช่หรอนี่นะครับ ก่อนอย่างอื่นนะครับ เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ ส่วนของแปดกับสามคืออะไรครับ เอ้ยขอโทษขออภัยนะครับคอรนอของแปดกับสามคืออะไรครับ ในเมื่อไม่มีอะไรหารลงตัว หรือไม่มีอะไรหารได้ เราก็จับคูณกันเลยนะคลัชคลัช โอเคนะครับคอรนอได้ ยี่สิบสี่นะครับ เขียนคอรนอเท่ากับยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่หารแปดได้เท่าไหร่ครับ ได้สามใช่ไหมครับยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่เอ้ยขออภัยครับ เอาอีกแล้วครับแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่เป๊ะเลยครับ เข้ากับสามคูณกับสาม เท่ากับเก้านะครับ ก็เหมือนกับว่า คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ คูณสามทั้งเศษและส่วนนะครับ เท่ากับเก้าส่วนยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปนะครับ เขียนลบไว้ก่อนเลยนะครับ สาม ยี่สิบสี่หารสามได้เท่าไหร่ครับ ได้เจ็ดเอ้ยแปดนะครับสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่นะครับ โอเคครับ ก็คูณแปดทั้งเศษและส่วนนะครับ โอเคครับ มาดูกันเลยนะครับ เท่ากับแปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ เขียนไปเลยนะ เป็นส่วนนะ และแปดคูณหนึ่งเท่ากับแปดนะครับ อ่ามาดูซิ ส่วนเท่ากันแล้วอ่ะ เราสามารถลบได้เลยใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ ลบได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งนะ นี่ก็คือเท่ากับเก้าส่วนยี่สิบสี่ลบกับเศษแปดส่วนยี่สิบสี่นะครับ เท่ากับอะไรครับ เขียนส่วนไปเลยนะครับ ก็คือยี่สิบสี่นะครับ และเศษก็คือเก้า ลบแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับ มาดูกันเลยครับ เก้าลบแปดเท่ากับหนึ่งนะครับ โอเคครับ เขียนหนึ่งนะครับ และคำตอบในวันนี้นะครับ เขียนต่ออบตอบเลยนะครับผูกโอเคนะครับ นี่นะครับอย่าลืมขีดเส้นสีแดงนะครับ จดไว้ก็ได้นะครับกันลืมนะครับ อาจจะเฉียงนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ กลายเป็น เศษคำตอบในวันนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่เขียนเป็นเลขไทยแล้วครับการสอนในวันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอพอแค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ